บทที่ หนึ่งพัน ดาบแห่งสวรรค์และโลก ศัตรูของราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้ยิ่งใหญ่คือราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่ ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลหมีนั้นแข็งแกร่งมีความสูงเจ็ดเมตรมีผมสีทองเข้มอยู่บนตัวของมัน ขนทั้งตัวเป็นสีทองเข้มและมีตัววีสีทองสว่างบนหน้าอกลมหายใจของสายเลือดที่รุนแรงทั่วร่างกาย ก่อนที่พวกมันจะออกมามีขุมกำลังประเภทดินในศาลบรรพบุรุษเพื่อฟื้นฟูสนามให้ดีอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว แม้ว่าจะมีรูปแบบการป้องกันอยู่บนพื้นแต่พลังการปะทะและการทำลายล้างของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งเกินไปและการต่อสู้ครั้งก่อนทำให้พื้นดินยุ่งเหยิงจริงๆเตรียมตัวเสียงอันไพเราะของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีดังขึ้น ออร่าของทั้งสองฝ่ายเพิ่มสูงขึ้นเกือบจะในทันทีราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ตระกูลหมีเหยียดแขนออกร่างเดิมที่ใหญ่โตก็พองตัวขึ้นทันใดอันที่จริงก็พองตัวสูงถึงสิบห้าเมตร ร่างที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งน่าเกรงขามยิ่งขึ้นไปอีกทั้งหมดกลายเป็นประกายสีทองด้วยความเย่อหยิ่งพุ่งออกจากร่างกาย มีดวงตาคู่หนึ่งปรากฏขึ้นและเวทีการแข่งขันด้านข้างดูเหมือนจะหนาขึ้น อีกด้านหนึ่งราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงไม่มีออร่าที่ทรงพลังแต่มีเจตจำนงของดาบพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและเจตนาดาบที่แหลมคมก็พุ่งตรงขึ้นไป เมื่อเปรียบเทียบกับราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่ความสูงของมันต่ำกว่ามากแต่ณเวลานี้มีความรู้สึกเหมือนอยู่เหนือท้องฟ้า ในความทรงจำของเสี่ยวซานราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นที่มีการวางเดิมพันและเป็นผู้เล่นที่มีอันดับไม่ต่ำในบรรดาผู้เล่นชายทั้งสิบคนดูเหมือนว่าจะอยู่ในอันดับที่ห้าหรือหกซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็ง จะเห็นได้จากห้อง วี ไอ พี ของอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงยังอยู่หน้าห้อง วี ไอ พี คชสารทองคำต้องรู้ว่าในอันดับก่อนหน้าของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ได้รับการจัดอันดับอยู่ด้านหลังจักรพรรดิคชสารทองคำและตอนนี้ห้อง วี ไอ พี อยู่ด้านหน้าหมายความว่าอย่างไร หลังจากคำแนะนำของเสี่ยวซานเองจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ก็มีเจตนาดาบหัวใจแห่งดาบและจิตวิญญาณแห่งดาบราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้นี้ควรได้รับมรดกที่แท้จริงของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ บนสนามประลองดูเหมือนว่าราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่จะมีพลังมหาศาลและพลังสายเลือดที่ข้นหนืดก็ดูเหมือนจะทำให้ท้องฟ้าลุกเป็นไฟ แต่ขุมพลังที่แท้จริงเข้าใจดีว่าเกมนี้ถูกกำหนดให้เป็นเกมที่ไม่ต้องระแวงสงสัย ราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้ยิ่งใหญ่เป็นสายเลือดระดับแรกและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เป็นมือวาง ในขณะที่ราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่นั้นไม่เป็นที่รู้จักและต้นกำเนิดของทั้งสองฝ่ายโดยพื้นฐานแล้วจะถึงระดับของราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่มันยากเกินไปที่จะโชคดีนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเสี่ยวซานที่เกิดในตระกูลต้นทองฟ้าจึงมีอันดับต่ำมาก แม้ว่าเสี่ยวซานจะเอาชนะคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันระหว่างการประเมินงานของเขาแต่สิ่งที่เขาเอาชนะได้ไม่ใช่ราชาอสูรระดับสูงสุดที่สามารถเป็นตัวแทนของทุกเผ่าพันธุ์ในการต่อสู้เพื่อเป็นจักรพรรดิแต่เป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดา มีความแตกต่างเชิงคุณภาพระหว่างทั้งสองแม้ว่าเขาจะเอาชนะราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าที่แข็งแกร่งได้มันก็เหมือนกัน ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เกือบทั้งหมดที่สามารถเข้าร่วมการต่อสู้เพื่อครอบครองตำแหน่งจักรพรรดินั้นเต็มไปด้วยทรัพยากรของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆตัวแทนประเภทนี้ของเผ่าพันธุ์ธรรมดาจะต้องอยู่ในระดับเดียวกับเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่ง หากเกมแรกเป็นเพียงอาหารเรียกน้ำย่อยเกมนี้จะมีผู้เล่นที่เล่นโดยตรงซึ่งเป็นการต่อสู้ระดับที่สมบูรณ์ ความแข็งแกร่งของราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่นั้นแข็งแกร่งกว่าราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ในนัดที่แล้วทั้งสองอย่างเห็นได้ชัด เผ่าหมีเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์ต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุดด้วยความสามารถทางกายภาพของพวกเขาเผ่าหมีเกือบทั้งหมดมีความพิเศษ เริ่มจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีประกาศและครู่ต่อมามีประกายแสงขึ้นไปบนฟ้า อักษรวีสีทองบนหน้าอกของราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่สว่างขึ้นในทันทีและในทันใดนั้นแสงสีทองขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากหน้าอกของมันและพุ่งเข้าหาราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามด้วย เป็นออร่าที่งดงามหาที่เปรียบมิได้ไม่เพียงเท่านั้นวงกลมแสงสีเหลืองก็กระจายออกจากเท้าของราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่และครอบคลุมทั่วทั้งสถานที่เกือบจะในทันที เมื่อพิจารณาจากการเปลี่ยนแปลงรัศมีของเกราะนี่คือเขตแดนควบคุมแรงโน้มถ่วงอย่างชัดเจน ทันทีที่เขาขึ้นมาเขตแดนก็ถูกปลดปล่อยและการโจมตีอันทรงพลังก็ปะทุขึ้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาแล้วจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าคู่ต่อสู้เป็นผู้เล่นมือวาง การค้นคว้าเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ต้องเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกของการแข่งขันครั้งนี้ผู้เข้าแข่งขันเกือบทั้งหมดรู้ว่าใครคือผู้เล่นตัวจริง เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมันทำการระเบิดทันทีในระดับของพวกเขาอะไรก็เป็นไปได้ถึงแม้ว่าเชื้อสายอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงจะทรงพลังแต่การป้องกันของมันก็ธรรมดามากและโจมตีได้ดีเท่านั้น เมื่อเผชิญหน้ากับความพยายามอย่างสุดความสามารถราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงยังคงสงบมันยืนตรงจุดเดิมและเคลื่อนไหวอย่างเรียบง่ายเท่านั้นและชักดาบออกมา ดาบยาวของมันอยู่ข้างหลังและในขณะที่มันถูกดึงออกมาเวทีทั้งหมดดูเหมือนจะสว่างขึ้นครู่หนึ่ง ในขณะนั้นสนามแข่งขันดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีขาวดำในทันทีแต่ผู้ชมทุกคนดูเหมือนหัวใจจะเต้นผิดจังหวะ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ไม่มีความอลังการมีแค่ดาบ เมื่อดาบถูกดึงเหมือนสวรรค์และโลกถูกแบ่งแยก ดาบแห่งสวรรค์และโลก ราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ตรงจุดนั้นร่างกายที่ใหญ่โตของมันไม่ขยับเขยื้อนแต่ถ้ามองใกล้ๆจะพบว่าดวงตาของมันเต็มไปด้วยความสยดสยอง ที่ปลายจมูกมีช่องว่างกระพริบจางๆด้วยแสงสีขาวและปลายจมูกทั้งหมดก็ถูกหักครึ่งแต่ก็ไม่ได้เจาะลึก ผลลัพธ์ถูกตัดสินแล้วและราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงหมายเลขสามเป็นผู้ชนะเสียงของจักรพรรดิสวรรค์อัญมณีทำให้เกิดความแปลกใจ นี่คือการปะทะกันระหว่างราชาอสูรชั้นยอดเพื่อที่จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในพริบตาต้องถูกบดขยี้ด้วยกำลัง มือวางใช่นั่นคือผู้เล่นมือวาง เสี่ยวซานได้เปิดรายชื่อผู้เล่นอีกครั้งแล้วในตอนนี้รายชื่อมือวางในมือของเขาไม่ใช่รายการอย่างเป็นทางการแต่จัดทำโดยผู้อาวุโสต้นทองฟ้า หลังจากรวบรวมความคิดเห็นต่างๆเกี่ยวกับผู้เข้าแข่งขันจากศาลบรรพบุรุษมีระบบการจัดอันดับภายในที่ครอบคลุมรายละเอียดผู้เล่นทั้งหมดและราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงเป็นผู้เล่นอันดับที่ห้าในการจัดอันดับส่วนตัวนี้ ใช่มันคือหมายเลขห้าในบรรดาผู้แข่งขันของเผ่าภูตและอสูรจำนวนมาก มันยังสามารถอยู่ในอันดับที่ห้าได้ดาบเล่มนี้พิสูจน์ให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนเห็นว่าเหตุใดจึงเป็นตัวเต็งอันดับที่ห้า ดาบแห่งสวรรค์และโลกความหมายที่แท้จริงของวิชาดาบ สิ่งที่ทำให้เสี่ยวซานประหลาดใจมากที่สุดก็คือเจตนาดาบของราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้ยิ่งใหญ่นี้แตกต่างจากของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์ กล่าวอีกในหนึ่งไม่ควรเป็นสายตรงของจักรพรรดิอสูรดาบศักดิ์สิทธิ์แต่ได้ออกไปด้วยทางของตัวเอง สวรรค์และโลกถูกแบ่งออกด้วยดาบเล่มเดียวดาบเล่มเดียวเท่านั้นดาบที่ดูเรียบง่ายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างเจตนาดาบหัวใจของดาบและวิญญาณแห่งดาบ ดาบเล่มนั้นระเบิดออกด้วยพลังทั้งหมดของมัน แน่นอนว่ามันแสดงความเมตตาไม่เช่นนั้นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลหมีจะต้องพินาศ วิธีการโจมตีประเภทนี้ที่ทำได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียวนั้นช่างหายากจริงๆและที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือมันได้บรรลุจุดที่สามารถควบคุมได้มิฉะนั้นราชาอสูรหมีผู้ยิ่งใหญ่จะตาย ราชาอสูรนกกระเรียนมงกุฎแดงผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าต่อราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลหมี ราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลหมีได้ฟื้นความคล่องตัวของเขาอีกครั้งณเวลานั้นมันรู้สึกว่ามันกำลังจะตายจริงๆถ้ามันขยับไปอีกหน่อยหัวและตัวของมันเองจะถูกผ่าออก ด้วยการประสานมือและคำนับราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลหมียังมีความรู้สึกนับถือ ถ้าไม่ใช่เพราะความเมตตาของอีกฝ่ายมันคงตายแล้วและในขณะนั้นแม้แต่จักรพรรดิสวรรค์อัญมณีก็อาจไม่มีเวลาช่วยมัน ในสนามประลองไม่รู้มีผู้เข้าแข่งขันกี่คนที่สูดอากาศเย็นๆใครจะสามารถหยุดดาบเล่มนี้ เกรงว่ามันมีพลังของจักรพรรดิธรรมดาอยู่แล้วใช่ไหม และยังคงแสดงความเมตตาด้วยความพยายามอย่างเต็มที่แข็งแกร่งมาก